สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ก็เป็นวันอังคารมาพบกับคุณครูเล็กนลีนันท์กันอีก สำหรับสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องการบวก นะคะซึ่งมีผลบวกเกินสิบนักเรียนก็ตอบกันอย่างรวดเร็วว่องไวดีมาก นะคะแล้วก็ กติกาเหมือนเดิมนะคะก็คือ ไม่ปิด ปิดเปิดไมค์นะคะ เปิดไมค์เฉพาะ ตอนที่เราพูดแล้วก็ปิดไมค์ตอนที่เราไม่ได้พูด แล้วก็เรื่องการขีดเขียนหน้าจอด้วยนะคะนักเรียน ก็ขอความร่วมมือว่า อย่าขีดเขียนหน้าจอ เพราะว่าจะทำให้การเรียนเราเรียนแบบ ไม่ราบรื่นนะคะ อ่ะทีนี้วันนี้ จะให้นักเรียนนับเลขนะคะสัปดาห์ที่แล้วนับจากเลขศูนย์ ถึงเลขสี่สิบ วันนี้เราจะนับจากศูนย์ถึงเลขห้าสิบนะคะนับพร้อมๆไปกับคุณครูเล็กเลยนะคะ อ้าวพร้อมแล้วนะเริ่มเลยลูกศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาหา ตัวเลขกันที่ขาดหายไป สมมติว่าเรามีเงินอยู่ห้าบาท แต่เราต้องการอยากจะได้เงิน เป็นสิบบาทเนี่ยเราต้องหามาเพิ่มอีกเท่าไหร่ วิธีการคิดคิดยังไงคะนักเรียน ก็โดยการ เอาเลขจำนวนที่เรามีอยู่แล้วคือห้าสมมติว่าเรามีเงินอยู่ห้าบาทนะคะเรามีเงินอยู่แล้วห้าเราก็ไว้ในใจห้าแล้วเราต้องการ อยากได้เงินเป็นสิบบาทเราก็นับจากเลขห้าในใจนับต่อไปเพิ่มไปทีละหนึ่ง ให้ได้ถึงเลขสิบว่าเราเพิ่มมาอีกเท่าไหร่สมมติว่าอยู่ในใจแล้วห้านะก็นับต่อเป็นหก เจ็ด แปดเก้าสิบครบสิบแล้วเราก็ดูว่าเราเพิ่มจำนวนมาอีกเท่าไหร่ คำตอบก็คือห้าเพราะฉะนั้นเลขที่หายไปห้าบวกอะไรได้สิบ ก็คือห้าบวกห้านั่นเอง นะคะ ก็หมายถึงว่าเวลาเราจะหาเลขจำนวนที่นำมาเติม เราก็นับต่อจากเลขน้อยไปถึงเลขมากว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ นะคะเดี๋ยวเราคุณครูจะให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ปากเปล่า จากหน้าจอที่คุณครู ให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ คำนี้อ่านว่าอะไรลูก สวัสดีค่ะนะคะ อ่านว่าพบกับคุณครูเล็กนารีนันท์ ลองฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะลูก วิชาคณิตคิดเร็วชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะมาฝึกตอบปากเปล่ากันนะคะลูก อ่าข้อแรกเลยห้าบวกอะไรได้แปดนักเรียนก็นับจากห้าคือเลขจำนวนที่น้อยไปถึงเลขจำนวนที่มากก็คือแปดโดยการเอาห้าไว้ในใจแล้วนับต่อไปให้ถึงแปด ห้าแล้วเพิ่มทีละหนึ่งเป็นหก เจ็ด แปด เราเพิ่มมาทั้งหมดสามนะคะคำตอบก็คือ ห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะจำนวนเลขที่หายไปก็คือเลขสามนั่นเอง ต่อไป สี่บวกอะไรได้สิบ นักเรียนก็นับจากเลขสี่ไปหาเลขสิบนะคะโดยสี่ไว้ในใจนับต่อไปห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วดูซินิ้วเราเพิ่มมาเท่าไหร่คะ อ่าเพิ่มมาหกนะคะคำตอบก็คือสี่บวกหกเท่ากับสิบ ต่อไปสองบวกอะไรได้เก้า นักเรียนก็นับจากเลขสองไปหาเลขเก้าโดยเอาสองไว้ในใจ นับต่อไปเพิ่มทีละหนึ่งนะคะสองอยู่ในใจแล้วต่อไปก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเพิ่มมาอีกเจ็ดคำตอบก็คือ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้านั่นเอง ต่อไปสามบวกอะไรเท่ากับหก นักเรียนก็นับจากเลขสามเอาไว้ในใจนะคะนับต่อไปให้ถึงเลขหก สามนะสี่ห้าหกและดูนิ้วซิว่าเราเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมาสามก็เป็นสามบวกสามเท่ากับหกนะคะนักเรียน คิดตามคุณครูไปด้วยนะคะทำตามที่คุณครู สอน หนึ่งบวกอะไรได้เจ็ดนะคะนักเรียนก็เอาหนึ่งไว้ในใจนับต่อให้ถึงเลขเจ็ดหนึ่งนะต่อจากหนึ่งก็คือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะก็เพิ่มมาอีกหกคำตอบก็คือหก หนึ่งบวกหกก็เท่ากับเจ็ด ต่อไปเจ็ดบวกอะไรได้สิบ ก็นับจากเจ็ดนะคะโดยเอาเจ็ดไว้ในใจเจ็ดนะแปดเก้าสิบก็เพิ่มมาอีกสามนะคะคำตอบก็คือ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ ต่อไปอันแปดบวกอะไรได้เก้า แปดไว้ในใจ นับต่อจากแปด แปดละเก้าก็เพิ่มมาแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะก็เป็นแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า ต่อไปเก้าบวกอะไรได้เท่ากับสิบ ก็นักเรียนนับเอาเก้าไว้ในใจนับต่อจากเก้าไปเป็นสิบ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นเก้าบวกหนึ่งจึงเท่ากับสิบ ต่อไปสามบวกอะไรเท่ากับแปด นักเรียนก็เอาสามไว้ในใจนับต่อจากสามหลังนะสี่ห้าหกเจ็ดแปด ชูนิ้วมาห้านะคะคำตอบก็คือสามบวกห้าเท่ากับแปด ข้อสุดท้าย ห้าบวกอะไรเท่ากับเก้า ห้าแล้วเอาห้าไว้ในใจนะคะนับให้ถึงเลขเก้า ห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้า ชูนิ้วมาทั้งหมดเพิ่มมาสี่นะคะคำตอบก็คือห้าบวกสี่เท่ากับเก้า ต่อไปนักเรียนหยิบสมุดที่คุณครูให้นักเรียนทำไว้นะคะตั้งแต่เมื่อวานเอาขึ้นมาเลยลูกเตรียมดินสอด้วยยางลบด้วย อันนี้ให้เขียนลงในสมุดนะคะแบบเดียวกับเมื่อกี้ที่นักเรียนฝึกคิด คือหาตัวเลขที่หายไป ว่าเป็นเลขอะไรนะคะ แต่อันนี้เราจะมาฝึกอ่านเลขกันก่อนเดี๋ยวขอโทษทีนะ ฝึกอ่านเลขกันก่อนเดี๋ยวค่อยเอาสมุดขึ้นมา สี่ สิบ อันนี้อ่านว่าสี่สิบนะคะสี่สิบก็คือเลขเลขอะไรกับเลขอะไรนักเรียน สี่กับศูนย์นะคะ ต่อไป อ่านว่าสิบห้านะคะค่อยๆสะกดถ้าเกิดสะกดไม่ได้ก็ค่อยๆสะกดไปนะคะลูกสิบห้าก็มีหนึ่งกับห้า ต่อไป ห้าสิบ ห้าสิบก็คือห้ากับศูนย์นะคะเรียกว่าเลขห้าสิบ ต่อไป สิบแปดสออีบอสิบปอแอดอแปดนะคะก็หนึ่งกับแปด ต่อไปสามสิบสออามอสามสออีบอสิบก็เป็นสามกับศูนย์ ต่อไปสิบสองสออีบอสิบสอองอสองก็หนึ่งกับสองนะคะนักเรียน ต่อไปยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบอ่านว่ายี่สิบอันนี้ก็คือเลขสองกับเลขศูนย์ อ่านว่ายี่สิบต่อไป สออีบอสิบหอกหกก็เป็นสิบหก หนึ่งกับหก ต่อไปสออีบอสิบจอเอดอเจ็ดก็อ่านว่าสิบเจ็ดหนึ่งกับเจ็ด นะคะข้อสุดท้าย อ่านว่าสออีบอสิบกอเก้าไม่โทเก้า อ่านอ่านว่าสิบเก้าก็หนึ่งกับเก้า ต่อไปเอาสมุดขึ้นมาได้แล้วลูกนะคะทีนี้นักเรียนคิด หาเลขจำนวนที่หายไป โดยเริ่มที่ชุดที่สิบหกก่อนเลยนะคะ อ้าวตัวแรก ดูแปดบวกอะไรได้สิบนักเรียนก็นับจากแปดไปแปดละเก้าสิบ เพิ่มมาอีกสองใช่ไหมลูกดูนิ้วครูนะดูที่มือครู คำตอบก็คือสอง ต่อไปห้าบวกอะไรได้เก้าก็นับจากเลขห้าไปหาเลขเก้าโดยเอาห้าไว้ในใจห้าละหก เจ็ดแปดเก้า ก็ดูนิ้วที่เพิ่มมานะคะที่คุณครูก็คือสี่ เพราะฉะนั้นก็เป็นห้าบวกสี่เท่ากับเก้า ข้อต่อไป อะไรบวกสี่ได้เท่ากับแปด นักเรียนก็นับจากสี่ไปหาแปด สี่นะห้าหก เจ็ดแปดเพิ่มมาอีกสี่นะคะก็เป็นสี่บวกสี่เท่ากับแปด ต่อไปสามบวกอะไรได้เท่ากับหก นับจากเลขสามไปหาเลขหก สามละสี่ ห้าหกชูนิ้วด้วยนะเขา ได้เท่ากับสามนะคะก็เป็นสามบวกสามเท่ากับหก ต่อไป ข้อสุดท้ายนั้นในชุดที่สิบหกนะ เจ็ดบวกอะไรได้สิบก็นับจากเจ็ดไปหาสิบ เจ็ดละแปดชูนิ้วด้วยเก้าสิบเพิ่มมาอีกสามนิ้ว คำตอบก็คือเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ ใครถูกก็คิดถูกไปเลยนะคะลูกถ้าคิดได้แล้ว ต่อไปชุดที่สิบเจ็ด อ้าวดูหก หกบวกอะไรได้เก้าอ่านักเรียนก็ลองคิดเลยคิดแล้วก็ตอบก่อนที่คุณครูจะพูดคำตอบออกมานะ ใส่คำตอบไว้เลยถ้าผิดนักเรียนก็แก้ได้ไม่เป็นไร นับจากหกไปหาเก้าหกละ เจ็ด แปดเก้าก็เพิ่มมาอีกสาม นะคะคำตอบก็คือสาม ต่อไปอะไรบวกสามได้เท่ากับแปด ก็นับจากสามไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงแปด สามละสี่ห้าหก เจ็ดแปด ก็เพิ่มมาเท่าไหร่คะดูที่ ห้านะคะเพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบเป็นห้าบวกสามเท่ากับแปด ต่อไปเลขอะไรบวกสี่เท่ากับเจ็ด เราก็นับจากสี่ไปหาเจ็ด สี่นะอยู่ในใจสี่ สี่ละห้าหกเจ็ดนิ้วชูขึ้นมาพร้อมกับนับนะคะก็ได้คำตอบคือสาม ก็เป็นสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด ต่อไปเจ็ดบวกอะไรได้เท่ากับแปด นับจากเจ็ดไปหาแปด เจ็ดละแปดเพิ่มแค่เพียงหนึ่งเดียว นะคะใครถูกก็คิดถูกไปเลยลูกใครที่ตอบเหมือนคุณครู ต่อไปห้าบวกอะไรได้เจ็ด นับจากห้าไปหาเจ็ด ห้าละหก เจ็ดนะคะก็คือเพิ่มมาสองก็เป็นห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ต่อไปชุดสุดท้าย นะคะชุดสุดท้ายชุดที่สิบ ชุดที่สิบแปด สี่ สี่บวกอะไร ได้สี่นะสี่บวกอะไรได้สี่ สี่บวกอะไรได้สี่ได้สี่ได้เหมือนเดิมแสดงว่าต้องใส่เลขที่ไม่มีค่าลงไปก็คือเลข ศูนย์นั่นเองนะคะเลขได้เท่าเดิม ต่อไปสามบวกอะไรได้เก้าก็นับจากเลขสามมาหาเลขเก้า สามละ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็เพิ่มมา หกนะคะเป็นสามบวกหก เท่ากับเก้า ต่อไปเลขอะไรบวกสองได้แปดนับจากสองไปหาแปด สองละสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด ก็เป็นหกนะคะคำตอบก็คือหก ก็เป็นหกบวกสองเท่ากับแปด ต่อไปเก้าบวกอะไรได้เท่ากับสิบนับจากเก้าไว้ในใจนับต่อไปเก้าละสิบเพิ่มมาแค่หนึ่งเดียว คำตอบก็คือ หนึ่งนะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ ต่อไปสามบวกอะไรบวกสามได้ห้าก็สามไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงห้า สามละสี่ห้าก็เพิ่มมาอีกสอง เอาละ ใครที่ถูกหมดนะคะนักเรียนก็ใส่ดาวไปเลยห้าดวง ใครถูกทั้งสามชุดเลยชุดที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นักเรียนก็ ใส่ดาวไปนะคะ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนนักเรียนกลับไปฝึกบวกฝึกอ่านตัวเลขฝึกลบนะคะฝึกนับเลขหนึ่งถึงร้อย นะคะ จะได้บวกเป็นนับเป็นไม่ไม่ผิดพลาด สำหรับวันนี้ก็ต้องจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ